สวัสดีค่ะสวนมะกรูดเงินล้านค่ะ วันนี้เราจะพา ท่านผู้ชมมาชมการเพาะ เม็ด ต้นตออะโวคาโดเนาะจากเพาะจากเมล็ดค่ะ แต่ว่าวันนี้ให้ดูความสวยของ ของ อะโวคาโดจากกิ่งเสียบที่เรา เพาะเพาะ ต้นตอเป็นเพาะจากเมล็ดก่อนที่เราทำเป็น rootstock แล้วก็เราก็มาเปลี่ยนยอดทีหลังนี่ เห็นไหมคะ พอปลูกให้ต้นได้สักปีหนึ่งเราก็มาเปลี่ยนยอดนะคะ เปลี่ยนยอดให้เป็นพันธุ์ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเพาะกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ ก็พอเราไปซื้ออะโวคาโดที่ ที่เขาคัดออกคือที่เขาขายไม่ได้แล้วเนี่ย มาแล้วก็มาทำการผ่านะคะ ผ่าเพื่อจะเอาเม็ดด้านในนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เริ่มงอกแล้ว เราก็ผ่าเอา ผ่าเอาแต่เมล็ดและเนื้อเราก็ทิ้งไป แล้วเราก็ ทำการขูด อ่าเอาเอาผิว เอาเปลือก เปลือกที่หุ้มตัวเมล็ดเนี่ยออกให้หมด เพราะว่าถ้าเอาออกไม่หมดเนี่ย มันจะเกิดการ เวลาเราไปเพาะเนี่ย ถ้าหน้าฝนฝนเยอะๆเนี่ย จะเกิดการเชื้อติดเชื้อราตรงนี้ค่ะทำให้ต้นเนี่ย เป็น เชื้อราขึ้นมาจะทำให้ตาย แล้วเม็ดที่ที่เราได้มาจะลักษณะอย่างนี้ค่ะ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ เพราะว่าเม็ดเนี่ยแต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกัน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบูทเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะเลยค่ะ พอเราได้เมล็ดมาแล้วเนี่ย เราก็มาเพาะใส่ถุง แต่ที่สวนเนี่ย จะเพาะใส่ถุง สามครึ่งคูณเก้านะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปเพาะใส่ถุงเบอร์อะไรก็ได้ค่ะ แต่ทางสวนจะใช้แบบนี้ แล้วการเพาะเนี่ยที่สวนจะใช้ อ่าแกลบดำ แกลบดำผสมกับ ผสมกับดิน ที่นี่จะใช้ดินประมาณสองส่วน แกลบดำหนึ่งส่วนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำอย่างนี้ เห็นไหมคะ ดินกับแกลบผสมไป แล้วก็เม็ด ที่เรา แกะมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหัวนะคะ ด้านที่จะเป็นส่วนยอดที่จะงอกมา ด้านก้นเนี่ยเราจะเอาลงดิน เห็นไหมคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ ด้านนี้นะคะ เขาเรียกว่าด้านก้น เราจะต้องเอาลงดิน ด้านนี้จะเป็นด้านที่จะงอกเป็นเป็นยอดออกมา แล้วเราก็ใส่ดินประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ แต่ที่สวนจะใช้วิธีนี้ จะใช้อย่างนี้ แล้วก็ เอาดินกบอีกที นะคะ กบแล้วก็กระแทกดินให้แน่น กดนิดหน่อย กดดินให้เขา เวลาฝนตกมาเขาน้ำเขาจะได้ไม่กระโชกออกมา แล้วก็ไปตั้งเรียงกันไว้ เพื่อ รอการงอก ประมาณยี่สิบวันค่ะ ยี่สิบวันก็ประมาณ อ่า อย่างเงี้ย ประมาณยี่สิบวันเขาจะงอกขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ งอกขึ้นมาอย่างนี้ ค่ะ อันนี้อยู่ในสแลนนะคะ ตอนที่เราเพาะเนี่ยเราจะต้องอยู่ในสแลน เพราะว่าถ้างั้นมันจะทำให้เม็ดที่เราเพาะไปเนี่ย อ่าเขาจะเรียกลักษณะการว่าเกิดมันร้อนแล้วเกิดการอาการตายนึ่ง พอต้นได้สักประมาณ ขนาดเนี้ย เห็นไหมคะ ขนาดนี้ เราก็ขน ขนออกจากอ่าสแลนเนี่ยไปไว้ ที่แดดนะคะ หรือไม่ก็บางท่านก็จะรื้อสแลนออกเลยนะคะ นี่ที่สวนเรานะคะ เห็นไหมคะ เพาะเยอะมาก ค่ะ เห็นไหมคะนี่ อันนี้ประมาณยี่สิบกว่าวัน เห็นไหมคะ อันนี้ก็เตรียม เตรียมที่จะออกแดดแล้ว เห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เราเอาไปออกออกแดดเนาะ อันนู้นจะเป็นน้อยนา อันนู้นเราเพาะต้นตอน้อยนา ที่สวนจะเพาะเยอะค่ะ ต้นตอน้อยนา ต้นตอส้มโอ จะมีต้นตอส้มโอด้วย เพราะสวนที่สวนจะใช้เสียบ อ่า ต้นตอส้มโอนี่จะใช้เสียบกับ มะกรูด จะใช้เป็นจำนวนเยอะมาก ปีหนึ่งปีนี้ ปีนี้ก็เลยเพาะเองกำลังขึ้น นี่ค่ะ กำลังงอก แล้วก็จะเป็นพวกต้นตอฝรั่ง ต้นตอฝรั่งก็มี ค่ะ เดี๋ยวไปเราไปดูอะโวคาโดกัน อะโวคาโดจะเพาะเยอะมากนะคะปีนี้ อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดที่เพิ่งเปลี่ยนยอดมา เห็นไหมคะ เพิ่งเปลี่ยนยอดมาใหม่ๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้น rootstock เพาะจาก ต้นตอที่เพาะจากเมล็ด อายุปีหนึ่ง แล้วเราก็มาเปลี่ยนยอด อันนี้เป็นบัคคเนีย ยอดเป็นบัคคเนีย เห็นไหมคะรอยที่เปลี่ยนรอยที่เสียบ ค่ะ กำลังแตกสวยเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นต้นตอฝรั่งขี้นกไว้สำหรับทาบ ฝรั่งหงเป่าซื้อกับฝรั่งแตงโม นี่จะเป็นต้นตอน้อยนา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์อะโวคาโดพันธุ์จากเวียดนาม seedless ค่ะ ไร้เมล็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นตอน้อยโหน่ไว้เสียบ พวกเพชรปากช่อง ต้นตอน้อยนา ค่ะ ไว้เสียบพวกฝ้ายเขียวเกษตร พวกน้อยนาพันธุ์ต่างประเทศต่างๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้อายุประมาณ สี่สิบวันค่ะ อะโวคาโดที่เราเพาะได้อายุประมาณ สี่สิบวัน เราก็จะขนออกมาวางวางแดดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ อ่าเริ่มเริ่มจะใช้เป็นต้นตอสำหรับเสียบยอดพันธุ์ดีได้แล้วค่ะ บางท่านเขาก็จะเสียบอ่อนต่ออ่อนอย่างนี้นะคะ สี่สิบ สี่สิบห้า วันเขาก็เริ่มเสียบกันแล้ว เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม ต้นตอใหญ่สมบูรณ์เพราะเป็น อ่าเพราะเมล็ดของเราเนี่ยเม็ดเม็ดเมล็ดใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แตกใบจริงแล้ว อันนี้อายุประมาณสี่สิบ สี่สิบไม่เกินห้าสิบวันค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ขนมาไว้กลางแจ้งเพื่อรอให้ลูกค้าที่อยากจะ อยากจะเสียบยอด เสียบยอดอะโวคาโดนะคะ แล้วก็เอาไปมามาซื้อไปค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก อวบใหญ่ ค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจ ต้นตออะโวคาโด อยากจะได้ไปเสียบ อยากจะได้ไปเสียบต้นพันธุ์ที่ดีๆนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเปิดจำหน่ายหรือ โทรมาหรือจะสั่งจองไว้เลยก็ได้ เพราะว่าปีนี้ทางสวนเนี่ยเพาะเยอะมาก เพาะจำนวนเป็นหลายหมื่นต้นค่ะ ก็สามารถโทรมาที่ได้เบอร์เบอร์ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง เก้า แปด ห้า หก สี่ ค่ะ หรือปักหมุดมาเลยก็ได้ค่ะว่าสวนมะกรูดเงินล้านนะคะ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง เก้า แปด ห้า หก สี่ ค่ะ วันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ โทรมากันได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ